แถลงการณ์กรณีความขัดแย้งไทยกัมพูชาจากพรรคเศรษฐกิจปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมด ทำการอายัดทรัพย์สินและผลประโยชน์อื่นใดของชาวกัมพูชาทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทย รวมถึงเงินฝากธนาคาร อสังหาริมทรัพย์ หลักทรัพย์ หุ้นกู้และพันธบัตร รวมไปถึงผลประโยชน์อื่นใด ที่อยู่ในรูปแบบของเงินบาททั้งหมด จนกว่าสถานการณ์จะสิ้นสุดลง ซึ่งการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องสุดโต่ง แต่เป็นมาตรฐานใหม่ของการตอบโต้การรุกล้ำอำนาจอธิปไตย ซึ่งนานาอารยประเทศก็พึงกระทำกันในระดับนานาชาติ ร่วมกันผลักดันและเนรเทศชาวกัมพูชา รวมถึงบุคลากรทางการทูตทุกระดับ คณะรัฐมนตรีจะต้องออกพระราชกำหนดยุติการกระทำธุรกิจของคนสัญชาติกัมพูชาทั้งหมด ถ้ารัฐบาลไม่สั่งปิดก็ขอให้ประชาชนออกมาร่วมแสดงพลังไม่ซื้อของคนกัมพูชา และร่วมกดดันให้ทำธุรกิจต่อไปไม่ได้ ส่วนภาคแรงงานก็ขอให้ผู้ประกอบการที่มีความเข้าใจในสถานการณ์ หยุดจ้างคนงานกัมพูชาทั้งหมดในทันที ทั้งนี้จนกว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะยุติลง ทั้งนี้แรงงานกัมพูชามีอยู่ในไทยทั้งสิ้น หนึ่งจุดสอง ล้านคน ซึ่งส่งเงินกลับประเทศกัมพูชาปีละประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท หากเงินส่วนนี้หายไป ความนิยมในรัฐบาลกัมพูชาชุดนี้ก็จะหมดไปเช่นเดียวกัน ศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติไทย จะต้องไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีอีกต่อไป